เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน การเงินของคุณรวยปังล้นกระเป๋า เตรียมตัวรอรับทรัพย์ก้อนโตในอนาคตได้เลย ขอแนะนำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของการงาน การงานแม้ว่าหนทางในการทำงานของคุณช่วงนี้จะไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะคุณต้องต่อสู้กับงานหน่อย แต่ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้อย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่หวานและหวือหวานานความรักยิ่งจืดจาง ควรหาเวลาเติมความหวานให้กันบ้าง ส่วนคนโสดมีคนมารักมาชอบ แต่จะเป็นความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้มีรายจ่ายอยู่ตลอด ทั้งเรื่องที่จำเป็นและไม่จำเป็น แต่ไม่ต้องกังวล เพราะรายรับยังเข้ามาเรื่อยๆ เรื่องของการงาน การงานของคุณพูดได้เลยว่าปังหนักมาก อะไรที่คุณเคยตั้งใจทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ ก็จะเริ่มเห็นผลความสำเร็จในช่วงนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ไม่หวือหวาแต่ก็รักกันมาก เป็นอะไรที่ดีต่อใจ ส่วนคนโสดจะพบรักกับคนที่มีความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องถิ่นฐานที่พักอาศัยภูมิลำเนาหรือศาสนา สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน เสียงเตือนเงินเข้าแบบรัวๆ สภาวะคล่องตัวดีมาก กราฟดวงการเงินของคุณพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น เรื่องของการงาน การงานของคุณจะประสบความสำเร็จมากเกินความคาดหมาย ความก้าวหน้าชนิดที่คุณเองคาดไม่ถึงเลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักถกเถียงกันเป็นเรื่องปกติ แต่ยิ่งถกเถียงกันเท่าไหร่ยิ่งรักกันมากขึ้น ส่วนคนโสดความรักยังมีอุปสรรค แม้ว่าบางครั้งจะได้เจอคนดี แต่ยังมีอุปสรรคอยู่เช่นเดิมสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน การเงินของคุณมั่งมีสีสุข เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย เรียกได้ว่าจะเป็นเศรษฐีก็ว่าได้ เรื่องของการงานในช่วงนี้ งานของคุณจะมีทั้งหนักและเหนื่อย แต่ความสำเร็จของคุณมาแน่ แถมมีโอกาสที่จะเข้าเส้นชัยก่อนใครอีกด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ไม่ได้หวานแบบข้าวใหม่ปลามัน แต่ความรักยังน่าอิจฉาเหมือนเดิม เป็นรักที่รักกันมากและมั่นคง ส่วนคนโสดในที่สุดช่วงเวลาแห่งการรอคอยก็มาถึง คนโสดจะได้ลาจากคานทองสักทีในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้เงินเข้าแบบรัวๆและออกแบบเร็วๆ เรียกได้ว่ากระเป๋ารั่วนั่นเอง เรื่องของการงาน การงานของคุณ คุณตั้งใจและหวังอะไรไว้เป็นไปตามคาด ทางที่ดีควรรีบลงมือทำไว้ได้เลย อย่ารอช้า เพราะผลแห่งความสำเร็จมีมาเกินความคาดหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสดตอนนี้จะมีคนเข้ามารักมาชอบ ถึงแม้ว่าเขาคนนั้นจะไม่ถูกสเปคและดูเรียบๆมาก สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน การเงินของคุณมีโอกาสมีรายได้จากหลายช่องทางในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่เข้ามาให้คุณรับผิดชอบ ลงมือทำทุกอย่างก็จะได้เงินไหลเข้ามาแบบรัวๆอย่างแน่นอน เรื่องของการงานกราฟความสำเร็จสูงขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ผ่านอะไรมามากมาย ช่วงนี้คือช่วงเวลาทองสำหรับคุณแล้ว เวลาของคุณดวงดีทำอะไรก็ดีไปหมด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีความรักที่ยิ่งใหญ่ เพราะทั้งเข้าใจกันมากและรักกันมาก ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่ในไม่ช้าไม่นานสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน การเงินมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ จ่ายก็เรียกว่าแขวงตัวเข้ามาตลอด คุณจะจ่ายแบบนี้แบบน้ำซึมบ่อทราย จ่ายไม่มากแต่จ่ายบ่อยครั้ง เรื่องของการงาน การงานของคุณอัตหิอัตโดนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ช่วงนี้คุณจะต้องลงมือทำลุยงานคนเดียวล้วนๆ ถึงแม้จะเหนื่อยมากผลลัพธ์ดีต่อใจอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักและเข้าใจกันดี ส่วนคนโสด ตอนนี้จะมีคนเข้ามาทำตัวใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ